นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า เช้าวันหนึ่งในป่าใหญ่ อากาศสดชื่นมากๆ ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ ในป่าแห่งนี้มีสัตว์มากมายอาศัยอยู่ รวมถึงกระต่ายผู้ว่องไว และเต่าผู้ใจเย็น ว้าว ป่าสวยจังเลย อยากไปเดินเล่นด้วย
เราจะได้เจอกระต่ายกับเต่าไหมนะ
กระต่ายผู้เร็วสุดในป่า กระต่ายน้อยวิ่งไปมาทุกวัน เขาชอบแข่งวิ่งกับลม และภูมิใจมากที่ตัวเองวิ่งเร็วที่สุดในป่า ดูเขาวิ่งสิ เหมือนลมเลย
เร็วแบบนี้ใครจะวิ่งทันเนี่ย
เต่าผู้อดทน อีกมุมหนึ่งของป่า เต่าตัวหนึ่งเดินช้าๆอย่างมั่นคง เขาไม่เคยรีบร้อนและไม่เคยหยุดกลางทาง เดินช้ามากมากเลยอะ
แต่ดูสิ เขาไม่หยุดเลยนะ เดินต่อเรื่อยๆเลย
การล้อเลียน วันหนึ่งกระต่ายหัวเราะใส่เต่า เธอเดินช้าจัง น่าเบื่อจังเลย จะไปถึงไหนทันใครกันเนี่ย เต่าหยุดเดินแล้วยิ้มตอบ แม้ฉันจะช้า แต่ฉันไม่เคยหยุดเดินนะ กระต่ายพูดแรงจัง
เต่าตอบดีอะใจเย็นสุดๆ
คำท้าแข่งวิ่ง กระต่ายยิ้มมุมปากแล้วพูดว่า งั้นเรามาแข่งวิ่งกันไหม ใครถึงต้นไม้ใหญ่ก่อนชนะ เต่าตอบทันที ตกลง โอ้ย เต่าจะไหวเหรอเนี่ย
ฉันว่าเต่าต้องมีแผนแน่ๆ
วันแข่งเริ่มต้น เช้าวันแข่งมาถึง สัตว์น้อยใหญ่มารวมกัน ทุกคนลุ้นสุดตัวว่าใครจะชนะ 3 2 1 ไป เริ่มแล้วว่า
ไปเลยเต่าอย่ายอมแพ้นะ
กระต่ายนำลิ่ว กระต่ายวิ่งไปเร็วมาก ทิ้งเต่าไว้ไกลสุดๆ เขาหันหลังมาดู แล้วหัวเราะเบาๆ ยังไงเราก็ชนะอยู่ดี กระต่ายเริ่มหยิ่งแล้ว
อย่าประมาทนะ บางทีเต่าอาจจะแซงก็ได้
กระต่ายหลับ กระต่ายเห็นว่าตัวเองนำมาก เลยนอนพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ขอหลับแป๊บหนึ่งละกัน เต่าอยู่ไกลไล่ไล
เออตายแล้วหลับไปเลยเหรอ
บอกแล้วว่าประมาทไม่ดี เต่าค่อยๆเดิน แม้จะเหนื่อยแต่เต่าก็เดินต่อไปอย่างมั่นคง ฉันไม่เร็วแต่ฉันไม่หยุด เต่าคิดในใจ เต่าน่ารักจังเลยอ่ะ
ขยันแบบนี้ต้องถึงเส้นชัยแน่นอน
สู่เส้นชัย กระต่ายยังคงหลับฝันดี แต่เต่าค่อยๆเดิน และในที่สุดถึงเส้นชัยก่อนกระต่าย เย้ เต่าชนะแล้วว่ะ
สุดยอดเลยอะขยันชนะความเร็วได้จริงๆ
กระต่ายตื่น กระต่ายตื่นขึ้นมาและตกใจมาก อะไรนะ เต่าชนะแล้วเหรอ เขารู้ทันทีว่าความประมาททำให้เขาแพ้ เห็นไหมล่ะ บอกแล้วให้ตื่นเร็วๆ
แต่ก็หวังว่ากระต่ายจะจำบทเรียนนี้ได้นะ
บทเรียนแห่งมิตรภาพ หลังการแข่งขัน กระต่ายกับเต่ากลายเป็นเพื่อนดีต่อกัน พวกเขาหัวเราะและเรียนรู้ว่า ช้าแต่มั่นคง ดีกว่าเร็วแต่ประมาท และมิตรภาพสำคัญกว่าการเอาชนะ วันนี้สนุกมากเลย ได้เรียนรู้ด้วย
ใช่เลย ต่อไปจะทำอะไรต้องตั้งใจเหมือนเต่า